นี่นะ
โอ้
ปั่นกัน
เป็นหูโอ้
ไหบ่มีไหบ่
เอาระวังชับก้นนั่นแหละฮะ
ใหญ่
ฮะ
ใหญ่
ชอบกดเนาะบ่ยังไงเนาะ หมูมีหยัง คิดว่าไหนะไหเงินนะบอกว่าได้ผลผังไว้แต่คราวตะกี้เนาะ
แม่น
บ่ไรเนาะ
แม่น
สมัยสงครามบ่
อืมสมัย
สมัยคนเฒ่าคนโอ้โอ้มีเงินห้างนี่โอ้คักได้พี่น้องเอ้ย
อีปู่อีย่าพุ่นเนาะ อืม
เชื่อนักรบมาแล้วเนี่ย
เสื้อนักรบบ่ฮะ เสื้อนักรบแล้วฮะพี่น้องเอ้ย
อืม
สมัยสงคราม
สมัยสงคราม
สมัยสงคราม พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเปิดภาพมากับสายเดียวเนาะมื้อนี้ อ่าเพิ่นสาวแต๋วเพิ่นกันเนาะ ถือว่า เอาไม้เอาตอกขึ้นเป็นที่เรียบร้อยอันนี้ อ่าจ้ะ สร้างเพิ่นเฮ็ดก็ไวอีเด้ กราบทักทายสำบายดีเด้อบ่ว่าสิเป็นพี่น้องภายในประเทศและนอกประเทศ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวมุก คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ทางบ่าวตาก็ได้มา ถ่ายทำให้ทางสาวมุกเพิ่นคือเก่ามื้อนี้หรือว่าทาง สาวมุกเพิ่นพาลูกมื้อนี้เนาะ พาลูกคือเก่าเพราะว่าทางตู้แม่เพิ่นไป หาของอยู่ตลาดนัดก็ได้บ่มีคนเอา แม่พี่น้องเอ้ย อ้า โอ้ เนาะ โดย ว้า มาวันนี้เนาะสาวแต๋ว นั่นคือไวแท้อันนี้
เออ
เนาะ เอาไม้เอาตอกขึ้นเรียบร้อยอันนี้ อ่าเป็นจังไดคืนนี่นอนหลับอยู่บ่
บ่
นอนบ่หลับ
นอนสิบโมง
นอนสิบโมง
เลย
อืมตื่นเต้นบ่คือจังได
นอนบ่หลับนะ
นอนบ่หลับ
ตื่นเต้นนอนบ่หลับ
อ๋อ เปิดออกไม้ขึ้น อันหลังคาแล้ว นอนบ่หลับ
เออ
อ่ากินข้าวแล้วบ่
ยังอยู่
ยังบ่ทันกิน
เออ
อืมเอาพื้นไปยังนี่นะ
สิเมียน
เมียนพื้น อืมกองไม้นี่รถไปยัง มันเพราะนั่นบ่ มันบ่เป็นระเบียบ
มันหก
อืมมันหก โอ้ย พาจ้ะ หรือว่าเอาไม้เอาตอกขึ้นเรียบร้อยเฮือนสาวแตวกันเนาะ
เออ
ขุดขุมของน้ำพอบ่เนี่ย
แม่น
อืมจะขุดหรือบ่มื้อนี้
มื้อนี้ยัง
ยังอยู่
เออ
ยังบ่ทันออกกำลังกายครับ อ่ะ สแตลก็ชื่อนี่มาผักเถอะ
เลยขอบใจ
เปลี่ยนเปลี่ยนเมนูมันนี่
เลย
อ่ะตัวนี้น้องเบิ้ง <laughs> แต่เก่ากินแต่ปีก
กัน
ปีกตับ <laughs> โอ้ย
เลย
แต่ พวกแม่พี่น้องเลย ตัว หันทางเงินสาวแต๋วเพิ่นกันเนาะ หรือว่าเอาไม้เอาตอก หาก็เอาขึ้นไป อันหนึ่งเนาะแต่ว่านี่เพิ่นเฮ็ด แบบ เทียนงอยบนเหยียบ อืม เอาเลยอ่ะสาวแต๋วนิบไม้นี่ สาวแต๋ว
เลย
เดี๋ยวเมียนให้มันเป็นระเบียบเนาะ เป็นระเบียบพิมพ์ห้อย จังงาม มื้อนี้ถ้าโหดพักคนหญ้าได้มื้อนี้เนาะ
มื้อนี้ยังอยู่
เบิ่ง เพราะว่ายังแห้งอยู่เบิ่ง <laughs> ยังบ่ทันนั้น
เลย
เมียนให้มันนั่นเนาะ ทั้งพอสร้างเพิ่นมาเฮ็ดของเจ้าบ่มื้อนี้
โดย
อืม โอ้ย โรงเรียนเพิ่นม้างแล้วเป็นที่เรียบร้อยบ่ทางสแตล
โดยมั่งหมดแล้ว
อืมม้างแล้วเลยเนาะ
โดย
โดยโดย ทางสแตลเพิ่นขยันดีเนาะ มนพักหญ้าขาคุณเพิ่นก็เต็มอยู่
โดยสบายดี
สบายดีอีกเทื่อเนาะทางสแตล
เลย
เจ้าว่าขุดจึงเดิกฮอดชั้นนี้ ฮะ
<laughs>
บ่ คือว่าขอขุดเมื่อวานนี่คือบ่ได้เลิกชั้นนี้
วันนี้คือเลิกกันติ
คือเลิกแค่มัน
แล้วขุดเมื่อคืน
อืม
ขุดแล้วก็ไปคูนตอนนั้น
คูณใช่นะ
อืม
อ๋อชะนะฮะ
แม่น
ดิน
ครูนั่นเพราะ
ดินยาวมาไล่เบิดอะบ่
คือสิได้หมดล่ะ
นั่นห้องทั้งหนาได้สะได้
ได้เบิดสิ
เลย
หรือบ่ สิเน้นคักจังเนาะ ออกไปแล้วสะขี้ดินขึ้นใช่นี่ช่วยแน่นอน
ไปแต่มันอ่อนเนาะ
เลย
ใช้ชวนพอช่างเพิ่นได้ใช่
มีชวดนิดนึงเนาะ
อืมเอาไว้อยู่ในพุ่น
อืม
ไปเอามาอีกไปอันหนึ่งไป อ่าทางสแตลเพิ่นไปเอามาก่อนพี่น้อง
เด็กตึบได้น้องบ่อลายเนาะนี่
แม่น
ในอัน
ได้เกือบแมตรแล้วจ้ะ
อืม แม่นหนึ่งในประจักษ์
เอ้
อืม เพิ่นเอามาให้มันคู่กันนะจ๊ะบ่ได้เอ้ย
เลือกเอาเลยเหรอมักเลย
อืม อืม
พวกมือกล้องนี่มาไล่ปานไหน
บ่ชะไปก็ได้แต่เฮายังสิพังไงนี่อยู่ เฮาเอาท่อลงแล้วเฮาก็ได้
บ่สะอ่ะ
บัด
พัง
บัดเฮาเอาท่อลงหมูมีขี้ดินถมหน้าติ
นี่แต่ว่าเฮาเอาเกียร์เกียร์ไว้หั่นไว้ชื่อก็ได้
แค่แต่เป็นดินอ่อนเนาะ
อ่ะมาทา
โอ้ยนะ
เป็นมือกล้องให้นะ
อ๋อข่อยลืมเบิ่งเพราะจังคิวกลุ่มกลุ่มนี่
ลืมเบิ่งบ่
เพราะจังคิวว่าเทินทางบ่ได้อันนี้นะ
สบายดีอีกครั้งเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะ
โดยสบายดีเด้อเนาะ อ้า
ขี่ว่าจะทางหมดดิ
ว ถึกแค่พ่อแม่พี่น้องเลยนี่
ข่อยก็ ข่อยก็ ข่อยก็จนตกใจ
โดย
ทางบ่าวเตียงเพิ่นซื้อให้พี่น้องเลย
อันนี้เด้
หน่อย
ป้า
ก็ต้องขอบคุญขอบคุณทั้งบ่าวเตียงเพิ่นหลายๆเนาะที่
โดยโดย
ได้ชื่อให้ทั้งมาลัย เพิ่นว่าเห็นมันสั่นมันหยังแหละก็เลยชื่อให้เพิ่นน่ะ
อืม โดยทางบ่อไร่ได้ผมแม่พี่น้องเลย
โดย
ได้ไม่กันสั้น
โดยบ่บ่าวเตียงชื่อให้
ของใหม่ๆเลยคิวกุ้มๆ
ใหม่ๆแกะกล่องเลยแกะกล่องเลยได้เนี่ย
อ๋อ อันนี้ได้
แม่น
โดย
ข่อยว่าเราเว้าหยอกข่อย
อืมอืม
เพราะว่าเราเว้ากับบ่าวตูนเด้
อืม
คันสมมุติว่าข่อยยึดไอ้ขอคืนนี่ได้บ่วะอันไม้ของของเก่าบ่าวตูนหั่นเด้
อืม
ข่อยก็จนงงแล้ว แล้วเอาให้เราให้ข่อยกับอาจารย์
อื
บ่าว
ม
เพราะว่าเราว่าข่อยบอกว่าคิดว่าเราสิมาเซอร์ไพรส์บ่าวตูนหั่นนะสุดท้ายมาเป็นข่อย
โดย โอ้
เฮ้ยเออ
โดยโดยดีใจน้ำเนาะ
เออ เลย
โดยมีแต่ตั้งใจวันนี้เนาะ
เลย
นี่ว่าพอตั้งของไม่คิวกุ้มกุ้ม
คิวกุ้มดิ
เปิดกายมาแต่ผมว้าคิวข่อยยังได้ไม่อันทำนี่อยู่ได้ไม่โซพี่อยู่ได้นี่
ของไผใช่นี่
อันนี้ของเมียนี่
ของเมียว
เออ
นะบ่
โดย
บ่ชื่อเจ้าหั่น
ชื่อกับบ่มีเงินนี่แท้บ่ไร
เนาะ
มาสิขายข้าวครับปีนี้ได้ข้าวหน่อยปีนี้
ได้ ได้จักร้อยปีนี่
โอ้ข้าว ประมาณสองทุ่งประมาณเจ็ดสิบปลายปีนี้
เจ็ดสิบปลาย
แม่นลูกปีนี้
อ๋อ
เจ็ดสิบปลายสอบ
สองทงเจ็ดสิบปลาย
แม่น
ข่อยก็ได้เจ็ดสิบปลายชอบหนึ่งในปี
ทุ่งเดียว
ทงเดียว
อ่าเจ้าทุ่งเดียวข่อยสองทุ่ง
เราไม่ได้ไม่ได้ใช้ปุ๋ยปีนี้
เออ
ปีกายนี่ใช้ปุ๋ยได้ร้อยปลาย
อืม
แต่พูดในแต่ ได้เนาะ
แม่น
แต่พูดยังสิบสามร้อย
อืม
โมบ่ฮอดพุ่นดอกว่าวเนาะ
มีเสียงจกเฉาะลงโดดเฉาะแต่ของจังไวเนาะ เจ้าทั้งทั้งนี่เออเจ้านี่มันเชิงเงี้ยเนาะ
มีอยู่
เจ้าจะเสาะมาเชิงเรือเจ้าหลายเด้อ ยัน <laughs> จะมัน มันชุดลงนี่ เออเสาะจำนี่พ่อได้หงายฉีลมเริ่มนี่กันเนาะ
เลย
ตีนั่งเบาลายเนี่ยมันลงเพียงนั่นแหละพอ ทางเงินเจ้านี่เสาะสำรองเจ้านั้นมานี่พอ
เชาะทำนี่กับพ่อ
ย่านมันนั่นเนาะบ่ไรมันไปจุเฮือนหลายมัน
แม่ ทางนี้เขาเชาะออกก็ได้แต่ อ้ายมันลมนะครับก็ขยับมาพี่เอาเลยเขาเอาดินถมคือเก่าเลยเขาเชาะไปทางนี้เอาก็ได้บ่เป็นหยังแล้วเขาก็ถมคืนเพิ่น
อืม แม่ แม่แม่ ปัวเฮาเฉาะมาทางเฮือนหลายยามมันนั่นนี่นะ
เนาะ เพราะว่า
มันใกล้ประมาณ
คือสิบ่เป็นหยังแต่ว่าเขายังสิถมให้เพิ่นอยู่เนาะ
โดยโดยแม่น มาเฮาบ่ถึก
เขาก็ก็ก็
บ่ถูกต้องกันกับบ่เป็นหยังเนาะ
ถามทั้งน้องน้ำผลเพิ่นนี่เด้
โดย
อู้ อู้
อืมยังบ่ได้น่ะ
ยังนี่
เจอยังน่ะ
หู หูปวก
อ่า
ปวก
พอจังสาวแตวเอาเกลือใส่แน่เนาะอันนี้
เนาะ
คำว่าใส่เกลือนี่
อืม
ยังชัด
มีไห้บ่
ฮะ
เนาะ
มีไห้ เฮาเจ้าก็ช่างเว้าแท้ มีไห้ดีบ่นะบ่ได้
อืม
ให้สาวแตวมันมีไห้เพิ่นว่า
ลองมา
มาเพื่อนเลย
เพิ่นอยู่บ่ได้ไห้ยังไงนะเอาเอา
เบิ่งฮะ
ให้ไหวพี่
ฮะ
เขาบอกให้มาไหวพี่
อืม
ยันมีเวียก
โอ้พี่น้องเอ้ย บักใหญ่
ยัง
ไห
ให้
หายบ่
ให้เงิน
ให้เงินในข้ามจักสาวแตวบ่อยู่
สบายดีไหมรุ่น
บายดี
เนี่ยว่าเพิ่นผากไว้แต่คราวตะกี้พุ่นเนาะ
มามาลงมา
อื
แม่นจะบ่เนี่ย
ม
ลงมาลงมาลงมา
ให้เงินเลยบ่
อืม
เอามาเบิ่งกว่านี่
โอ้
เบิ่งกัน
เรามาเบิ่งดู
มาเบิ่งกัน ลงมา
ก็เดี๋ยว อาจจะมีชนแบ่งกันไหมเด้
มีส่วนแบ่งไหน
อืม มีชวนแว่งกันเด้
แถวแถวนี่เนาะ
เนาะ
แม่น ส่วนแบ่งแม่นยังไงแบ่งกันขุดดินขึ้นนี่นะ
อืม บ่แม่นแว่งเงินเด้ติ
เห็นบ่
อืม
<laughs> บ่ได้แบ่งเงินนะ <laughs>
ขุดเฮ็ดห้องน้ำบ่ครับ
แม่น
อืม นับ นะกด
เลิกทำไม
สองเมตร
อืม
สองเมตร
ตรงนั้นเนาะ
กะแล้วว่าสองเมตร
มื้อนี้เห็น
หน่อย
ได้หักสามเมตรพุท
อืม
โอ้
อืม
<laughs> ไผนี่สาวสาวแตว
ล้าน
อืม
หลานบ่
ด่านชาวแตวบ่
ลูกลูกป่า
อืม
ลูกป้า
ปะหน่อย อ่ะบ่ได้จับมันก่อนให้ก่อนสิลงไปช่อยสาวแตวก่อนบัดนี้
ฮะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ
ระวังเลย ถึกได้
เช้าแล้วบ่เป็นเป็นเป็นไข้นะคือจังว่าเป็นไข้อยู่
ยังนะ
ยังอยู่เนาะซ้ำแล้วเนาะเนาะ ไปฉีดแล้วว่ายานะ
ฉีดว่า
ฉีดวานนี่มื้อนี้ยังบ่ได้ฉีด
มันนี้ไม่ได้ฉีดเปล่า
เป่าเอา
มันเจ็บคอเลย
<laughs> เป่าเอามันสิเช้าอยู่บ่เป่าเอา
ของแถวนะ
แท้
เคลียร์ดินไปนี่ก็ได้วะคะ
เครียดบ่
แม่นเคลียร์ให้มันออกไปไกลๆ
เนาะ สำบายดีเด้อเนาะ คน ไปนี่บ่นี่เนาะว่าไรเนาะ
แม่นแล้วเราก็จังสะ
เพิ่นบ่ให้ดอกแล้วว่าเนาะเฮ้ยเนาะ
ง่ายแล้ว คันให้ให้สแตลไปเคลียร์
อืม
น่าสแตล <laughs> ออกกำลังกายพุงที่ได้โยก
แม่น
<laughs> ออกกำลังกายตอนเช้าพ่อแม่พี่น้องเลย ซอยกันกับสาวแต๋วเพิ่น ประมาณจักมื้อแล้วสาวแต๋ว
มันอีกแล้ว
มื้อนี้ก็แล้วอืม
เลิกละ
เออเพราะว่ามีหกทอนเนาะ
แม่น
บ่ได้ใส่แปดทอน ทอนหนึ่งจักเม็ดก็บ่ได้
ฮอดบ่แม่ บ่น่าฮอดเขาว่าประมาณแปดสิบอย่างเงี้ย
เนาะ บ่ฮอด ทำบานช่างอันนี้ช่างเบาทองใสเพิ่นนี่ อ่านทอนหนึ่งจังเม็ดทางเบาทองใส ทอนอันทองทอสวบนี่
ทึบ
เพราะว่าแปดชิปซ้ำเบาไล่เบานี่เนาะ
ท่าดีบ่
แม่น
แปดชิปเนาะ ประมาณแปดชิป ชดแม่สาวแต๋วบ่นี่เกี่ยวมานี่นิดนึงนี่ อืม
ดินอ่อนแค่นั้นเนาะ
แดนก็เชิงเนาะแดนนี่เนาะ
แม่น
เฮ็ดช่วงแรกนี่ป่ะ
ตะกี้ตะกี้สาวแต๋วว่าสิ
ทำ ทำสิขุดได้นี่
เมื่อยคือเก่า
มันอ่อนเนาะ
ก่อนไหม
เออยังใช้เนาะ
เอาไปใช้บ่ไม่ใช่ ฮะ
ก็ใช่
เอาแค่นี้ แล้วเพื่อนแปลงก็ได้แถวนี้
แปลงแล้วนะผมมีดิน
แปลงไปสิ
อืม
ยันมันบ่มีบอลเอาไว้ดินเลย
เด้แถวใต้ แถวใต้มันยังขอยอยู่
นั่นน่ะสิ
ลงแถวใต้
ช่วยกันคนละไม้ละมือพี่น้องเดียวกันแล้ว
อืม ผู้นี้เพิ่นเศร้ามาแล้วพอแล้วเพิ่นว่า
มายับไปพ้น
ช่วยเพิ่นมา
พักก่อนเมื่อยกัน
อืม
ยังนะ
ยังบ่ ไปหาทางขึ้นได้แล้วไปเลยนะ
อ่อนใครอยู่หรอกสเตอร์นี่มันอ่อน
เหนื่อย
ผมว่าท้องสายทั้งพ่อดินเฮอยู่ป่ะ พ่อคือสีเลือกเกียเนาะ ซ้ำกันป่ะหกท่อนซ้ำกันป่ะ
เหมือนกัน
อืม บ่ได้เพิ่นเอาสแตลว่า เห็นเพิ่นเอาไม้ขึ้นรถนอนบ่รับมันขึ้นหรอกคืน
ไปนะ
สิบโมงกว่าแล้ววะสแตลนี่นะ
นอนรับที่
อืม นอนบ่รับ
คันต้องขึ้นหลังคา สิบ่แจ้งเลยบ่
พ่อจังเขาว่า พ่อจังเพิ่นนั่น เบิ่งโอ้สแตลขึ้นตาคืออีกดำๆ
หน้าก็เริ่มมีข้าวผ่าเต็มขึ้นเต็มขึ้นแล้วได้แบบนี้
เพิ่น เออ แล้วว่าเอ้าเมื่อคืนนี้บ่ได้นอนแล้ววะ
บ่ได้นอนที่บ่ได้นอนได้คิด
ลุกขึ้นมาแย่งอยู่แล้ว
ลายนอนแล้วอยู่ไปคิดหา
<laughs> พอหยอกแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ได้ยองแม่นดีแล้วผู้น่ะมาผ่าเต็มบัดนี้ เพิ่นบ่มีเวลาแต่งตัวเด้ <laughs> นี่ก็ได้ ทางหมู่ครูมาช่วยพี่น้อง นี่ก็เป็นโมของบ่ไล่เองหรือว่าห้องนี้ แบบบ้านๆเฮาก็เสี่ยวพี่น้อง
อืม
เสี่ยวฮักเสี่ยวแพงได้แหละนี่
อืมกี่ว่าปะเฒ่าฮะ
บ่ ไปใส่ก็ไปนำกันนี่นะ ยามบ่ได้บ่มีหยังขาดเคินหยังก็ ไปหาเพิ่น
อืม อืม
พี่น้องเอ้ย
เพิ่นเพิ่นจับไก่ให้
แม่น
จับไก่ให้มาต้ม <laughs> ยามยามบ่มีแนวกินกันเนาะสเตลเอ้า
แม่น
เหนื่อย
เจออีกเด้สเตลเอ้ยนี่
หึ
ผู้ใดบ่
เจออีกเด้นะผู้
โอ้
ผู้ใดบ่มีหยัง
เอาสิเบิ่งนะเบิ่งนะ โอ
ผู้ใดบ่มีหยั
้
ใหญ่กว่าเก่า
งบ่มี ฮะ
เบิ่งหาบ่ได้
หยังนะ
เจอ
เจอให้อีกแล้วพี่น้อง
ทง ทงเงินบ่
เบิ่งเพื่อพอพี่น้อง เจอให้อีกแล้วอ่าฮะ
แง่มึงดู
เฮ้ย
มาลอง
เบิ่งอยู่สเตลให้สเตลไปเบิ่งไง
ช่องด้วยสิเต้า
ไปช่องมึงอยู่ มีหยังนี่นะ
โอ้
ปั่นกัน
เป็นหูโอ้
เฮ้ย ไห้บ่มีไห้บ่
เอาระวังฉับก้นนั่นแหละฮะ
ใหญ่
ฮะ
ใหญ่
สอบกดมาพอยังไงเนาะ อืม หมูมีหยัง คิดว่าไห้นะไห้เงินนะบอกว่าไอ้ผลผังไว้แต่คราวตะกี้เนาะ
เนี่ย
บ่ไรเนาะ
แม่น
สมัยสงครามบ่
อืมสมัย
สมัยคนเฒ่าคนโอ้โอ้มีเงินห้างนี่โอ้คักได้พี่น้องเอ้ย
อีปูอียายมันเนาะ อืม
เชื่อนักรบมาแล้วเนี่ย
เสื้อนักรบบ่ฮะ
อืม <laughs>
เสื้อนักรบแล้วฮะพี่น้องเอ้ย
อืม
สมัยสงคราม
สมัยสงคราม
สมัยสงคราม อืม
ขุดไปขุดมากับพ่อเสือนักรบเนาะจะว่ากันกระชูนกันลูกปืนได้จักเหรอ
มันขาดแล้วมัน
ไม่ได้เท่าเนาะก็เลย
อืม
ข้าวเดียวพี่น้องไงพูด
อืม ได้ได้ไปชี้แต่ละมือนี่ได้ได้กลับสาวแตว
ได้แล้ว
เชาะอีกรถสเตลเลยพี่เชาะเลยพี่
อืม ตัวนั้นน่ะตัวนั้นตัวนั้นพอได้เด้อสาวแตวตัวนั้นข้างกันน่ะ
ยังไม่ได้ได้เด้ แม่นทางนั่นพอได้ฮะ
ย่านเพื่อนเจ้ามันชุดลงนี่
เชาะเลยเทึกพังนี่เทึก
ระวังนี่ชับแข่งสาวแตวได้ ระวังนี่ขุดไปขุดมาถึง ระเบิดพอแห้งเนาะ มีบ่แถวนี้
บ่มีแล้วค่ะ
บ่มีเนี่ยเนาะ
ก็เป็นทางคุณมี
หมอหันอยู่บ่นี่เห็นอยู่ได้นี่เพิ่น ทำลายอยู่อันนี่นี่นี่ใกล้ๆนี่
บนตลาด
เทิงขึ้นได้นึงนี่นะ
บนตลาดบนเฮือนก่อ
เนาะบ่ลายเนาะ
เลย
เห็นอยู่เนาะ
เพิ่นน่ะ จนแปดเนาะ
อืม
โหเจ้าของที่นี่ว่ายิ้มนะ
อืม
เพิ่นเฮ็ดให้คักกะดี ทางคักกะดีได้บ่ถ่าย
โอ้บ่ทางเนาะ
แม่น
อืม
ที่บ่กว้างบ่
อืม
ทางจนแปดหมด เขาว่าโอ้เขาว่า
เนาะ ถ้าแต่สมมุติเจอให้ค้ำอยู่นี่ เจ้าสิเอาผู้เดียวบ่คือคือสิปันบ่หลายนำบ่
บ่กล้าเอา
เอาบ่เอาผู้เดียวจ้ะเนาะสแตล
บ่บ่กล้าเอายันเป็นบ้า
<laughs> ยังเป็นบ้า
ยังเป็นบ้าบ่
<laughs> เป็นก็เป็นนำกัน
บ่ข้อยก็ยังเป็นบ้าบ่เอาแล้วเนาะ
เอ้าบ่ไรคำอ่านเป็นบ้าบ่สแตล
จักแล้ว
แม่น
ว่าแล้ว
โอ้ยเห็นมันบ่ให้เฮามันบ่เห็นดอก เห็นเฮ็ดแล้วมันเฮาก็เอาเลย
อืม อืม
มันทานเนาะ
อืม
แม่นนะ
ใจจะของใจตัวเองบ่กล้าว่า
มีมีบ่สาวแตวเขาอันมาเพิ่นเห็นเพิ่นเอาเป็นบ้า
เคยมีอยู่
เคยมีอยู่
อยู่บ้านเคยมี
อืม
เอาแล้วเป็นบ้า
ยันเห็นน่ะเป็นลักเอาเพิ่นบ่ให้ก็เอาฮะ
เออ เขาบ่ได้เอา
บ่ได้ชื่ออหยังจังเนาะบ่ได้ขอชื่อหยังเพิ่นจะ
แม่น
บ่ฮู้
เป็นไห้เด้อบ่สาวแตวนะไห้ตั้งขมุกเลย
แม่น
มีมีหยังอยู่ในน่ะ
มีเงินเก็บ
มันกี่
เงินกีบเก่าเงินห้างเงินหยังนี่บ่
แม่น
อืม เงินกีบเก่าเนาะเต็มไห้ก็
ด้วยนะ
รวยดูเดือดแต่เบ้นเนาะอะไรเนาะ
รวยก็บ่เอานำ
เงิน
<laughs> ย้าน
<laughs> โอ้ย
บ่ ถ้าอยากได้แบบว่าอยากเบิ่งอยากรู้อะนะ
อืม
เก็บไว้ ข้อยเคยเห็นอยู่นำป้าข้อย
อืม
เงินในช่างว่าเงินกีบเก่าอิหยังนะ
เงินแต่ตอน
เป็นนามเลย
โอ้
อืม
เป็นนามดีบ่บ่ล่ะ
แม่นแบบแบบเงินห้างก็เป็นคือเฮือนี่แหละ
อืม
อ๋อเห็นอยู่
เห็น
เห็นอยู่
คักเลย
เห็นอยู่บ่
อยู่บ้านเฮามีอยู่
งาม
มีอยู่อันหนึ่ง
อืม
นำอยู่น้ำไผ่
ของ
อยู่บ้านเฮานี่มีอยู่อันหนึ่ง
ของไผของสเตลวะ
บ่
อืมของพี่น้อง เงินเงินมาข้อก็มีนะเงินมาข้อว่านั่น
มีเบิด
ยาวเงินเฮือเฮาถ่ายรูปไว้อยู่
อ๋อ มีบ่
บ่มีแต่รูป
มีจู้อืม
<laughs> เลย
ให้ใช้เบิ่งดู
อ๋อเบิ่งอยู่
รูปบ่
อืม
เบิ่งรูปดูมันสิคือกันกับที่ข้อยเห็นบ่
เออ
กูสเตลเพิ่นไปเอา อันนั้นมาให้เบิ่งเอาของดีมาให้เบิ่งพุ่นน่ะ
ระวังเด้อระวังเด้อ เสือไอ้นักรบ โบแม่นโบแม่นส่งเขาพ่อทัพพุทธนะบ่
ยากเลยเนาะ
กันนักรบติเรากะ
นักรบเก่าเลย
เออแม่น
นักรบเก่า
นักรบเก่าไอ้พี่น้องเอ้ยนั่นก็
อืม อืม
อย่างนอน
ซื้อเด็กซื้อดา ใครสาวแตว
ไผเสียแต่
โอ้ยเงินห้างอันนี้
มันบ่แม่นเงินห้างอันนี้เงินอัน
ของข่อยก็มีอันนี้นะเอา
บ่ได้อึดแน่นี่น่ะ
อันนี้
อันนี้นี่
อันนี้เบิ่ง
อ่า
มันก็เงินกีบเก่าแหละแต่ว่ามันบ่เป็น
เงินเก็บ
อันนี้น่ะเพิ่นเอาไว้เยาแบบคน
ราคาน่ะ
แม่น
อย่างไงซื่อนี่นะ
แม่น
เงินห้างมันบ่อยู่ปานนี้เขา
อืม
เงินห้างเขาขายแล้วสแตล
มันเป็นห้างหมูนี่
อืม
เป็นแค่อ่า
มันสแตลเอามาใหม่อยู่บ่
ที่บ้านมีอยู่เต็มเทียเลย
อืมมันบ่แม่นอันนี้นะ
บ่แม่นนี่
มันบ่เป็นราคานี่
แม่น
เวลาเพิ่นเยาเพิ่นหยังเพิ่นสิเอาไปใช้ในไอ้นั่นนี่นะ
อืม
เคยเห็น
เขาเห็นอยู่ว่าหั่นเขาไปเฮ็ดเวียกอยู่
อยู่เฮือนข่อยสี่ห้าอันพู้นนี่
ไปเฮ็ดเวียกอยู่สวรรค์เห็นคนแถวเซโปนหั่นเป็นวงมนๆผีนำตอนนั้น
อืม
มันมีหลายแบบไหนรุ่นแบบนั้นมันสิมีราคาได้สแตลอันนี้บ่มีราคา
อืม
รุ่นวงมนหันมันผีนำ
ฮะ
ผีนำตอนนั้น
อืมเอาจักคือหัวปีนั้น
บ่เฮาไปเฮ็ดเวียกอยู่นำกันแล้วหัวหน้าว่า
ยานเด้อเนาะ
ให้เจ้าเมื่อมีมีมีสิ่งสถิตนำเจ้าอยู่
อืม โอ
แล้วซะอันนั้นเมื่อ
้
อ่า
เพิ่นฝันเห็นโลด
อืมอืมอืม
เพิ่นว่าผีนำเพิ่นว่า
ผีนำ
<laughs> บอกให้เพิ่นเมื่อไป
อ้าว
<laughs> ไปไต่ต้นเพิ่น
โน่สแตเว้ยอันว่า เงินนั่นนี่น่ะ หลายอันนี้ยังหลาย
อ๋อ
เขาบ่ซื้อเงินนี่น่ะ
แม่น
<laughs> คำชื่อเขาข่อยเอาไปขายเพื่อนข่อยหาอันพุ่น
อืม
เขาบ่เอาบ่
เขาบ่เอา
มันบ่มีราคา
เงินอันนี้เพิ่นว่าว่าเงินเพิ่นว่าอีสานน่ะมันเป็นแบบ
<laughs>
คืออันเล็กกันที่อันตีอันข้องอะนะเพิ่นเฮ็ดข้องอะนะเพิ่นฮ้องอีสานน่ะ
แม่น
มันเป็นทองแดงบ่
เอาไว้เฮ็ดเยาเฉพาะเยาแบบ
อืม
สวยาว
คนเจ็บคนโซ
อืม
หากมีราคาอยู่ประมาณล้านหนึ่งบ่
บ่ฮอด
เนาะ
บ่ฮอดบ่
แสนหนึ่งเขายังบ่ซื้อ
<laughs> ว่ากันฮอดกันฮอดล้านหนึ่งคอยเอาไปขายแล้วในอยู่น้ำข่อยก็มีสี่ห้าอันพวก
อืม
แม่นบ่
ข่อยเอาได้สี่ห้าล้านพอแล้ว
เนาะ อืม
ดีแล้วซะ ชีวิตเขาว่าสิซื้อไว้จังห้าแสน
ชื่อนี่บ่
เกือบแล้วเจ้า
เกือบแล้ว
เจ้าเจ้าสิชื่อน้ำไผ่นะ
ก็มีอยู่คนนำบ้าน
ไผ่
<laughs> บ่ขอบอก
บ่ขอบอกเนาะโอ
อืม
เลย
เคค่ะ
เอาเพิ่นญาตินั่นมาไล่ไปอันชื่อก่อนเด้
โอ้ยมีเงินเจ้าสิชื่อบ่ข่อยสิขายอันละแสน
บ่ เก็บเงินไว้ให้ลูก
เนาะ
ดีแล้วเก็บเงินไปให้ลูกนะอย่าไปชื่อเถอะ
เฮาเฮาคิดว่ามันมีราคาเฮาเลยว่าสิซื้อเอาไว้
อืมโดยโดย คิดว่ามันมีราคา
แม่น
มีราคาก็ซื้อไว้เนาะสแตลเนาะ
ลงหลายคนบ่ได้พี่น้องต้องลงเทื่อละคนสองคน
อืม เพราะว่ามันมันหอม
เพราะว่า แม่นพื้นที่มันคับแคบ
บาถาซอยเป็นกันนี่ก็ต้องอันส่วนนี่
หน่อย
ส่วนออกที่
ให้สเตลออกกำลังกายก่อนพี่น้อง
เพราะว่ามันเจิดลงคือเก่า เป็นออกกำลังกายตอนเช้า บาถาก็ออกไปแล้วเมื่อกี้
โอ้บ่ใส่กะ เพิ่นมาขุดแต่เช้าพุ่นได้พี่น้องเอ้ยแล้วก็เพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียก
แต่พริกเดียวเป็นพวกอะไรได้
<laughs>
ไม่มาซอยเลย
เอ้ามื้อเช้านี่ข้อยว่าผู้บ่าวสแตลมาก็ว่าเสื้อสีเขียว
อืม
แปะแปะมาแต่เช้าผู้ก็ว่าไผนี่เขาข้อยกำลังจับกล้องจี้มาพอย่างหนีเลย
อืม อืม แล้วถ้าเป็นไผ
บ่ฮู้
แม่นั่นลูกหลานนำมาซอยเนาะ
บ่แม่นจักไผไผมื้อเช้านี่สแตล
เพิ่น เอ้ยน้องลุงบ่
อืม
เอ้ยน้องพ่อตู่
เรามาทาง
อ๋อ
โดย
นี้ก็มาเบิ่ง
สแตลขอไม้นี่เด้
อ๋อ
เลย
อย่ามันดุดลงนี่ จะถมเรียบร้อยได้นี่
ราคา ซองได้สองหมื่นบ่ดุนน้ำจาน
หมื่นหมื่นสอง
หมื่นหมื่นหมื่นสองเนาะข้อยเว้าผิด
แม่ หมื่นสอง
เห็นได้ถึกน้ำก็เรียบร้อยแล้วเนาะ
ถึกถึกพดนั้น พดนั้นนั้น แบบน้ำหมอกชื่อนะว่าอะไรแบบยิบยิบยิบไปเชกระต่าย <laughs> อันนี้ด้วย
ราคา พังจนบ่อยากได้ติ
อืม
โอ้โห
อ่อนแบบบ้าเนาะอันนี้
แต่เฮ็ดผู้เดียวก็แล้วแล้วนี่
เนาะ
ฮะโอเคเนาะให้พี่น้องพักเบรกก่อนบัดนี้พี่น้อง
อ่ะ โดย ให้ทางสาวแตวเพิ่น
แม่น
กินข้าวกินน้ำก็ได้สาวแตวเว้ย
น้อย
เมื่อยนะฮะเนาะ ท่านได้กินข้าวเช้าซ้ำเนาะ โอ้กินข้าวกินน้ำก่อนอ่ะโอเคแล้วสาวแตวเด้อเอาพักเบรกบัดนี้อ่ะสบายดีเด้อโดย โดย อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องทางนี้ทางบ่อตาก็สิได้ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อทางบ่อตาบ่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องทางนี้บ่อตาก็จะได้กลับเข้ามาสบายดีสบายดี